สวัสดีนักเรียนที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนในวิชาภาษาไทย ชั้นป.6 ในเรื่องของคำนาม คำนามคืออะไร และมีวิธีการใช้ยังไง เดี๋ยวเราจะมาเรียนรู้พร้อมกันเลยนะคะ เรามาดูความหมายของคำนามนะคะ คำนามก็คือคำเรียกคนพืชสัตว์ สิ่งของสถานที่ หรืออาการต่างๆ ซึ่งแบ่งได้ 5 ชนิดดังนี้ 1. สามัญนาม 2. วิสามัญนาม 3. ลักษณนาม 4. สมุหนาม 5. อาการนาม มาดูที่แรกก็คือคำสามัญนาม สามัญนามหรือเรียกอีกชื่อหนึ่งก็คือคำนามสามัญ คือคำนามที่ไม่เฉพาะเจาะจง ใช้เรียกทั่วๆไปอย่างเช่น โรงเรียน บ้าน รถ ดอกไม้ รองเท้า หนังสือ ต้นไม้ โรงพยาบาล 2. คำวิสามัญนาม วิสามัญนาม ก็คือคำนามชี้เฉพาะเจาะจงนั่นเอง ซึ่งใช้เรียกชื่อเฉพาะเจาะจง เพียงคนเดียว ตัวเดียว สิ่งเดียว หรือสถานที่เพียงแห่งเดียว เช่น ปลากัด นกยูง รถดับเพลิง ผักกาด หม่ำจ๊กมก ดวงอาทิตย์ ธงชาติไทย กระเป๋าผ้า 3. คำสมุหนาม คำสมุหนาม หรือนามหมวดหมู่ คือคำที่บอกหมวดหมู่ เช่น กลุ่ม หมู่ กอง ฝูง โขลง พรรค เหล่า คณะ อย่างเช่น กลุ่มนักเรียน เป็นต้น ต่อไปคำอาการนาม อาการนามก็คือนามบอกอาการ เป็นคำนามที่มาจากคำกริยาหรือคำวิเศษ เพื่อบอกลักษณะอาการหรือความเป็นอยู่ ซึ่งจะมักใช้คำว่า ความหรือการนำหน้านั่นเอง เช่น การยิ้ม การเดิน การไหว้ การเขียน ส่วนคำที่นำหน้าด้วยคำว่าความ เช่น ความดี ความรัก ความร้อน ความเย็น คำลักษณนาม คำลักษณนามก็คือนามบอกลักษณะ เป็นคำนามที่บอกลักษณะของนามที่อยู่ข้างหน้า ลักษณนามมักจะวางอยู่ข้างหลังคำที่บอกจำนวนหรือจำนวนนับ เช่นคำว่าคน คนหนึ่งคน เล่ม หนังสือหนึ่งเล่ม แผ่น กระดาษหนึ่งแผ่น โหล ดินสอหนึ่งโหล ตัว แมวหนึ่งตัว เส้น เชือกหนึ่งเส้น คัน รถหนึ่งคัน คู่ รองเท้าหนึ่งคู่ ลักษณะนามก็จะมีอยู่ด้วยกันทั้ง 6 ชนิดนั่นเอง มาดูที่ชนิดแรกก็คือคำลักษณะนามบอกชนิด เช่นคำว่าเล่ม คำว่าเล่มก็จะใช้คู่กับหนังสือ เกวียน เทียน หรือเข็ม ใบจะใช้คู่กับตู้ หม้อ ตุ่ม หมอน 2. ลักษณนามบอกหมวดหมู่ เช่น ฝูง จะใช้กับวัว ควาย ปลา นก กองจะใช้กับทหาร ลูกเสือ อิฐ หรือทราย 3. ลักษณนามบอกสันฐานหรือรูปร่าง เช่น แผ่นใช้คู่กับกระดาษ กระดาน กระเบื้อง ซึ่งของเหล่านี้ก็จะมีลักษณะรูปร่างที่แบน ส่วนบานจะใช้กับประตู หน้าต่าง กระจกเงา 4. ลักษณนามบอกจำนวนและมาตรา เช่น คู่ ใช้กับรองเท้า ถุงเท้า ช้อนส้อม ของที่เป็นของคู่กันค่ะเราจะใช้ลักษณนามว่าคู่ เช่น รองเท้าหนึ่งคู่ ถุงเท้าหนึ่งคู่ ต่อไปโหลใช้กับของที่รวมกันจำนวน 12 ชิ้น เช่น พวกสมุด ดินสอหรือปากกา เช่น ดินสอหนึ่งโหล ปากกาหนึ่งโหล 5. ลักษณนามบอกอาการ เช่น จีบจะใช้กับพลู พลูหนึ่งจีบ พลูสองจีบ จับใช้กับขนมจีน เช่น ขนมจีนหนึ่งจับ ขนมจีนสองจับ 6. ลักษณนามซ้ำคำนามข้างหน้า เช่น อำเภอ คน คะแนน เวลาเราใช้ก็จะใช้ได้ว่าอำเภอหนึ่งอำเภอ คนหนึ่งคน คะแนน10คะแนน หรือคะแนน5คะแนน จบไปแล้วนะคะสำหรับ คำนามนักเรียนก็ได้รู้แล้วว่าคำนามนั้นมีกี่ชนิด แล้วแต่ละชนิดมีความแตกต่างกันยังไง หลักการวิธีใช้เป็นยังไงบ้าง สุดท้ายนี้นะคะ อย่าลืมทบทวนความรู้ ทำแบบฝึกหัด บ่อยๆนะคะ นักเรียนจะได้ไม่ลืม เรื่องที่เราเรียนในวันนี้นั่นเอง สำหรับวันนี้คุณครูก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ